สวัสดีครับ Vogue Thailand ผมมายภาคภูมิและนี่คือ What's in my bag ครับ อย่างแรกเลยที่ติดตัวตลอดเวลาทำงานก็คือเนี่ยเครื่องนวด มันล้ามันเพลียแล้วก็แบบแล้วก็มานวดที่อะไรข้ออะไรก็ว่าไปแขนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันปวดร้าวมาก ก็จะมีเจ้านี่ช่วย อย่างที่สองอ่ะใส่กระเป๋ามาแต่ข้างในคือนี่ครับแมสจะมีแมสอ่ะโอเคลอตเตอรี่ไม่มีแล้วเพราะไม่เคยถูกเลย อันต่อมาโอเคโอ้นี้เป็นแว่น คือบางครั้งมันมันมันแดดมันแรงมากๆอย่างเงี้ยครับเราต้องการ protect ตาเรานะไม่ได้ใส่เอาเท่แต่ว่าให้ต้องการว่าให้ให้ตาเรายัง safe อยู่ตลอดเวลาเพราะขับรถเยอะมากจริงๆ กระเป๋าโดเรมอนครับ ข้างในเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เวลามาทำงานบันเทิงเนี่ยต้องมีเครื่องโกนหนวดไฟฟ้า ที่ประคบตาแมสแมสหน้าเพราะบางทีบางวันหน้าเราไม่พร้อมจริง แต่ว่าต้องถ่ายสงสารพี่ช่างแต่งหน้าก็เราต้องมีของเราเองเผื่อว่าพี่เขาจะทำงานง่ายขึ้นน้ำยาบ้วนปากต่อมาคือกระเป๋าวิเศษอีกอันนึง อันนี้มีนาฬิกาบูการีครับ ตัวนี้รุ่นนี้กล่องจิวเวลรี่ที่วันนี้เอากล่องใบนี้มา มีสร้อยวินเทจบ้าง มีบูการีบ้าง แล้วก็แหวน custom ring อะไรของเราอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นสไตล์ที่เราชอบ แล้วก็เป็นรุ่นที่เราใส่เป็นประจำนี้น้ำหอมกลิ่นที่ผมชอบที่สุดตอนนี้ อันนี้ติดมากช่วงหลังๆ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผมไปผ่าตัดเข่าก็เลยต้องทำกายภาพ ก็เลยมีน้องๆเขาซื้อพวกเขาเรียกว่าแผ่นสายรัดโยคะอะไรเงี้ยเอาไว้เอ็กซ์ไซส์อะไรเงี้ยครับเขาซื้อไม้สากมาเราก็เลยเลือกใช้ตลอดหลังๆ เอามา adapt ใช้เวลามากองต้องต้องออกกำลังกายในกอง หรือบางทีเราต้องแบบยืด stretching ในกอง หรือแม้กระทั่งกายภาพเข่าอยู่ก็สายพวกนี้ช่วยได้ดีมากขอบคุณมากครับ หมดแล้วครับ What's in my bag ผมว่าทุกครั้งที่ทำงานกับ Vogue เนี่ยคือพี่ๆทีมงานทุกคนเขาเขาเขาเตรียมงานมาในฐานะแบบในฐานะคนที่มาถ่ายเนี่ยทำงานง่ายมาก และที่สำคัญขอบคุณบูการีมาก เพราะว่าเครื่องประดับรอบนี้กับเสื้อผ้าหน้าผม mood ของการถ่ายทำเนี่ยผมว่าไปด้วยกันได้ใกล้ความเป็นตัวเรามาก แล้วก็ใครที่ใส่บูการีก็จะมีความรู้สึกเหมือนผมว่าเฮ้ยมันมันมันทำให้ตัวตนเราอ่ะไม่ไม่ถูกกลืนหายไป แต่ก็ยังขับความเป็นตัวตนเราออกมาได้ มันสนุกในการหยิบมาผสมกันอย่างเงี้ยวันนี้เลยเป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกรู้สึก happy แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นรูปครับ Burberry มี genetic บางอย่างที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมรู้จักเขาเมื่อไหร่เมื่อเป็นสิบกว่าปีที่แล้วอะถึงวันเนี้ย พอเห็นแหวนพอเห็นเครื่องประดับพอเห็นน้องงูพอเห็นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมี character ที่ชัดเจนเหมือนเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วถึงตอนนี้เราคุยกับตัวเองเรารู้จักตัวเองเราย้อนกลับไปเห็นรูปเมื่อก่อนหรือว่า วิดีโอที่เราทำอะไรเมื่อก่อน เรารู้สึกว่ามันมี character บางอย่างที่เรา ไม่ยอมปล่อยให้อย่างอื่นมาทำให้เรากลืนหายไปแต่ว่าเรายังเป็นเราอยู่ในเหมือนทุกวันนี้ไม่เปลี่ยนไปไหนแต่ว่ามีการ develop แล้วก็เพิ่ม อะไรใหม่ๆเข้ามาในในใน character ที่มีอยู่เหมือน Burberry ครับ จริงๆจังๆเต็มตัวก็น่าจะเข้าปีที่สี่แหละมีความ สุขกับการได้สร้างงานที่คนดูหรือคนฟังหรือว่าคนที่มา enjoy กับ งานของเราไม่ว่าจะในรูปแบบไหนเขามีความสุขนะครับแล้วก็ ที่ตื่นเต้นที่สุดคือตอนนี้มันมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังทำอยู่แล้วก็ pre-production อยู่อีกเยอะมากๆอยากฝากทุกคนติดตามด้วยครับ พี่ว่าพี่รู้สึก เหมือนเราอยากจะมาสร้างผลงานแล้วก็ให้เกิดความสุขจากผลงานตรงนี้ กับทั้งตัวเราแล้วก็ คนที่มาได้เสพผลงานเราไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมารู้จักเราหรือแฟนคลับที่รู้จักเราอยู่แล้วพูดง่ายๆมันคือการ give แล้วก็ take ความสุขซึ่งกันและกันผ่านผลงานบันเทิงที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรืองานดนตรีหรือว่างานถ่าย fashion หรือว่าอีเวนต์ต่างๆผมว่า ทุกอย่างมันมันยังดำเนินไปอยู่บน key หลักที่เราคิดตั้งแต่วันแรกถึงทุกวันนี้เราก็อยากให้ทุกคนได้ enjoy ในรูปแบบใหม่ๆไปด้วยกันชอบไม่ชอบยังไงก็บอกได้นะครับ เหมือนเดิมเลยมีเรื่องที่เหมือนเดิมและไม่เหมือนเดิมเรื่องที่เหมือนเดิมก็คือขอบคุณขอบคุณจริงๆที่ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ เยอะมากๆจริงๆที่เขายัง give แล้วก็ take พลังงานดีๆร่วมกันน่ะผ่าน โซเชียลมีเดียผ่านงานอีเวนต์ผ่าน จดหมายที่เขาส่งมาที่ที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยคือผมพยายาม อ่านจดหมายให้เยอะที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่ได้เห็นข้อความเรื่อยๆอยากให้ มีงานแบบไหน แนะนำได้เรื่อยๆเลยครับทางผมแล้วก็ Be On Cloud ก็ น่าจะเอาไปเอ้ยลองคิดตกตะกอนแล้วก็ลองสร้างเผื่อเป็นเชื้อในการทำงานใหม่ๆขอบคุณมากครับฝากผลงานด้วยนะครับตอนนี้มีที่ใกล้ที่สุดเลย ที่ตื่นเต้นมากๆก็คือเรื่อง Shine เป็นซีรีส์ที่เตรียมงานกันก็โหเกือบจะสองปีแล้วเดือนแปดที่จะถึงนี้ครับต้นเดือนก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Shine และมีซิทคอมเรื่อง Jet Lag ก็ on ทุกวันพุธครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ True Vision Now แบบ Uncut Uncensored แล้วก็มี อีเวนต์ต่างๆ กับทาง Bulgari กับทางหลากหลายแบรนด์แต่ที่สำคัญ ผมยังมี Instagram ยังมีโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมยังแอบเข้าไปอ่าน แล้วก็มีอะไรที่แบบแนะนำหรือว่าอะไรยังไงก็คุยกันได้เหมือนเดิมที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆครับ